ครับมีคนคอมเมนต์บอกมาว่า
ยังไม่รู้
ให้รีวิว2 2เมนเก่านะวันนี้ผมจะมารีวิว2 เมนเก่านะ
รู
เออสะกดยังไงรออะไร
ครับ ไปดูกัน
รออูรู
ไหนข้อไหนถูกกอไก่หรือว่าขอไข่หรือว่าคอควาย
ปุ๊บ
อื
ปุ๊บ
ม
ก็มาดูกันเลยนะ
ดูดูดู
เริ่มจาก 2 2เมนเก่านะครับ
ก็ได้ อ่า
ผมจะรีวิว2 2 นะครับ
โตโตนี่ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจเดี๋ยวจะฟาดให้ดูมานั่งนี้
2 3 เมนใหม่ของผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็2 2เมนเก่าของผมครับ นี่นะครับ
ข้อไหน
ก็ผมได้ ใส่น้ำยามาแล้วครับโม่มาแล้วด้วยนะครับ
เธอลองสะกดดูสิ เธอลองสะกดดูสิ
ก็
รออูรู
ขันให้มันหลวมๆนะครับเมื่อกี้
รออูรูอยู่ไหน
ไข่ข้นของอันนี้นะครับ
เธอไปดูกอไก่ก่อนมาม่าสอนให้เธอดูกอไก่ก่อนไง
ของโมยูนะครับ ผมขันไปเมื่อกี้นะครับ
มาดู
มันก็จะดีหน่อยนะครับ
กอไก่อยู่ไหน
ก็จะดีนะครับก็อยู่ดีอยู่นิดนึงครับ
เขาเขียนถูกไหม
ก็เมนเก่าของผมเลยนะครับดูเป็นดีครับ
เขาเขียนยังไงอ่าน
รอ
ก็เป็นผิวของสติกเกอร์
อ
รออะไร
นะครับ
รออ
ชี้
ก็
รออะไร
สำหรับรูบิกนี้นะครับผม
รอ อ
แนะนำว่า
รออรอรออันนี้อ
ให้ แบบว่าไป ซื้อรูบิกเริ่มต้นอย่างเช่น2
อ
2รุ่นนี้นะครับรุ่นอะไรไม่รู้ครับผมดึงโลโก้
ออะไรเร็ว
ออูอู
ออกแล้วนะครับ
แล้วก็
เก็บ
รออู
อันนี้รออูรูถูกไหม
เทป ให้มันหลวม
ถูกไหม
ดีขึ้นนิดนึง
รออูรูถูกไหม
นี่นะครับมันก็จะเป็นผิวสติกเกอร์นะครับลองผมทำให้ดู
อันนี้ออูรูถูกไหม อันนี้รูอูรูถูกไหม อันไหนถูก
ก็จะจิ้มเล็บแฉบนิดนึงแล้วแสบแสบมากเลย ก็ สำหรับทุกคนก็
ทำดีๆแล้ว
เมนเก่านะครับก็ดีมากเลย
อันไหนถูก
สำหรับเมน3x3นะครับมันเก่านะครับ ก็จะเป็น 356M นี้นะครับ
ขยับมาใกล้ๆ
ก็บอกว่า
เอามันแสกๆมานี่
พี่สมัยก่อนทำไมพี่ต้องใช้ตัวนี้
มานั่งใกล้ๆ
ก็เบื่อนะครับ
มานั่งใกล้ๆ
ก็3x3มีเป็นแค่ 356M ผมได้ตอนมันผลิตมาเลยนะครับ
ไม่ตั้งใจอ่านหนังสือ เวลาเธอไปเรียนเธอตั้งใจไหม
นี่ครับ นี่ก็จะดีครับ
เสียเงินอย่างเงี้ยตั้งใจไหม
ก็ 2x2 นี่นะครับเป็นเมนเก่านะ
อ่าน
ปัจจุบันผมใช้ Moyu RS3M หน้าแบบว่าอันนี้นะ
ข้อ6อ่าน
เมื่อเป็นผิวสติกเกอร์นะครับ
ข้อใด
ข้อดีอย่างหนึ่งของมันก็คือลื่นนะครับแต่รูบิกลูกนี้ไม่มีแม่เหล็กนะครับก็จะดีหน่อยนิดนึงครับ
เนี่ ย
ป
ข้อใดอะไร
นี่นะครับเราผมมาแก้ให้ดูนะ ข้อดีของการแก้นะครับการหมุนด้วยนะครับ
ปรอาปะ
ก็คือ มันดีหมุนกันดีนะครับแต่มัน
ประโยค
สอโอมอสมผสม
มีล็อกอัพนะครับ
ผสมคำ
ก็
ผสมดออวยด้วยไม่โท
3 2 1 นะ
ด้วย
สอรออะสะด้วยสระ
ปึ๊บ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 
อู ข้อใดผสม
มันก็จะทำอย่างนี้นะครับ
ด้วยสระอูอันไหนข้อใด สระอูอยู่ไหน อันนี้สระอะไร
สระอา
อันนี้สระ
อา
แสดงว่าข้อนี้ใช่ไหม อันนี้อ่านต่อทำอะไร
ส่วนตัวผมเป็นสูตร beginner นะครับ
คำใด
เนี่ยถ้าหมาม้าไม่ดุเธอก็มั่ว
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ